สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ เมนูนี้ผมตั้งชื่อว่า ราดหน้าหมี่กรอบลอยฟ้านะครับผมครับ ส่วนมากแล้วเขาจะใช้เส้นหมี่เหลืองนะครับ แต่ผมไม่มีนะครับ ผมก็เลยใช้มาม่าแทนนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าส่วนประกอบของมาม่ากับหมี่เหลืองมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ผมจะลองเอาเส้นมาม่าทำให้ดูนะครับ เส้นมาม่าไปแช่น้ำเปล่านะครับ หลังจากนั้นก็เทออกครับ แต่งคะน้านะครับผม บางคนก็จะเอาคะน้าแบบนี้นะครับ มาแล้วก็หั่นเลยนะครับ เราควรจะแต่งขอบก่อนนะครับ แต่งขอบออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันแข็งเราก็ไม่เอานะครับ เราจะเอาแต่ต้นคะน้านะครับ หลังจากนั้นเราค่อยมาตัดแบ่งครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ นี่ แล้วมันก็จะดูดีนะครับ แล้วก็แช่น้ำแข็งไว้นะครับ ให้เขากรอบนะครับ ที่ผมไม่เอาต้นมาทำนะครับ เพราะว่าเมนูนี้เป็นแค่เมนูสาธิตนะครับ ตั้งอ่อนๆก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ มาม่าที่แช่ไว้ครับ ก็เอาลงไปเลยครับ ตัวนี้เราก็ราดลงไปด้วยนะครับ เพื่อให้เส้นเขาแข็งนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปครับ เราตัดจบตอนผมทำเสร็จเลยดีกว่าครับ นี่ครับผม ทอดออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ หมี่กรอบลอยฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปทำน้ำราดหน้ากันครับผม มันพืชลงไปนะครับ แล้วก็น้ำมันงาครับ ผัดกระเทียมครับผมให้หอมก่อนนะครับ ตามด้วยเต้าเจี้ยวครับ เต้าเจี้ยว 1 ช้อนนะครับ ผัดให้เต้าเจี้ยวขึ้นสีเลยนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะครับ ใส่น้ำไป 500 ml ครับ 2 เสี้ยนะครับ ใส่ลงก็จะเพิ่มสีสันนะครับ แครอทครับ แล้วก็เห็ดหอมนะครับ ผมก็จะปรุงเลยนะครับ น้ำมันหอยครับ 1 ช้อนครับ ซีอิ๊วขาวสูตร 1 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนชา ผงชูรส 1 ช้อนชานะครับ ไข่ไก่นะครับ 1 ฟองครับผม ไข่ไก่นี้สำคัญตรงที่เขาจะทำให้เกิดความเข้มข้นและสีสันน่าทานนะครับ นั้นก็ใส่น้ำมันพืชนะครับ ลงไปประมาณ 1 ช้อนชานะครับ เพื่อให้ราดหน้าของเราสีเงางามน่าทานนะครับ ตามด้วยคะน้าครับ น้ำขนาดนี้นะครับ ปรุงตามสูตรของผมนะครับ อยากให้ FC ลองทำดูนะครับ ว่ามันจะอร่อยจริงไหมนะครับ หมูนะครับ หมูถ้าเราต้มนานนะครับ เนื้อเขาจะแข็งกระด้างนะครับ ต้องต้มแค่พอสุกนะครับ เนื้อจะหวานแล้วก็นุ่มครับ กระเทียมเจียวครับ เพิ่มรสหอมครับ
ผัดเผ็ดกบรสจัดกลับบ้านหนึ่งค่ะ แล้วก็ปูผัดผงกะหรี่กลับบ้านค่ะแม่
จากนั้นเราก็มาลงแป้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ลงพริกไทยครับ หมี่กรอบของเราใส่ลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยครับผม ราดหน้าหมี่กรอบลอยฟ้าสูตรของเสือโหย ทำตามได้เลยครับ